ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง พามารู้จักพลายหนุ่มหน้าใหม่อีกตัว เป็นหนุ่มวัยใสเพิ่งแยกจากโขลงมาใหม่ๆ ไม่ใช่ช้างตัวตึง ไม่วิ่งใส่รถใครอย่างเมฆาฟ้าแวบๆ ไม่เดินโชว์แข้งโชว์ขาแบบภูผาว้าวุ่น ผมคือเรนเจอร์ พลายหนุ่มงางามยาวสมวัยเสมอกันไม่เบี่ยง ขนหางยังอยู่ดี ใบหูไม่แหว่ง แต่ถ้าจะลุยกอไผ่บ่อยๆ ก็ต้องมีสักวันหนามไผ่จะข่วนใบหูเอา เรนเจอร์ ชื่อนี้ได้มาจากที่ไหนหรือ ไม่ได้มาจากชื่อรุ่นรถฟอร์ดเรนเจอร์ ดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอน เมื่อพบตัวใหม่ๆ เป็นพลายหน้าใหม่ เจ้าหน้าที่ก็ปรึกษากันว่าจะตั้งชื่อว่าอย่างไร เมื่อหันซ้ายแลขวา เห็นข้อความที่สกรีนไว้ที่เสื้อเป็นชื่อหน่วยรบพิเศษเรนเจอร์ หน่วยทหารที่เชี่ยวชาญในการรบแบบจู่โจมอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 หน่วยรบพิเศษสุดแกร่งของไทย ก็เลยให้ชื่อพลายหนุ่มว่าเรนเจอร์นั่นเอง เรนเจอร์มักไม่ค่อยลงเขา เป็นช้างรักสงบขี้อาย หากินป้วนเปี้ยนในเขตทหารและบริเวณผาเดียวดายและผาตรอมใจ ไม่จำเป็นก็จะไม่ลงไปข้างล่าง พบตัวพ่อพลายลงไปแค่สองครั้ง เนื่องจากบนเขาเขียวบนผาตรอมใจในหน้าแล้งน้ำแห้ง ก็ต้องลงไปดื่มน้ำไปหาโป่งด้านล่างที่มีอ่างเก็บน้ำและโป่งเทียมอยู่หลายจุด เรนเจอร์ยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์ ยังไม่ตกมัน มีลีลาท่าเดินเรียบร้อยกว่าเมฆาและภูผา อาจเป็นเพราะไม่ได้อยู่ในจุดที่รถสัญจรไปมาเหมือนเส้นลงปราจีนบุรีที่มีรถวิ่งผ่านบ่อยๆ และอาจเป็นเพราะเลยวัยแบบเมฆามาแล้ว เหมือนโวยวายก็ดูเรียบร้อย ไม่โวยวายสายเหวี่ยงเหมือนเดิม ยังเหลือแต่เมฆาฟ้าแวบๆ ยังคงป่วนอยู่ ภูผาก็ยังคงโชว์ลีลา โชว์สเต็ปเท้าต่อไป เรนเจอร์ หากงาไม่หักหายอีก 10 ปีข้างหน้าก็จะเป็นช้างตัวโตๆ งายาวๆ ซึ่งอาจจะยาวออกมาปีละ 1-3 เซน ขึ้นอยู่กับสุขภาพของงา รักษางาไว้ให้ดีนะ ลงไปกินดินโป่งบ้าง เสริมเกลือแร่ให้ร่างกายงาจะได้แข็งแรง เราพบเรนเจอร์วันที่ 29 ตุลาคม 2566 ออกมามุดกอไผ่ที่กำลังแตกหน่อเล็กๆ ช้างตัวโตๆ มุดเข้าไปในกอไผ่ก็หายไปทั้งตัว เห็นแต่กอไผ่ไหวๆ หรือปลายงวงโผล่มาแวบๆ บางทีพ่อหนุ่มน้อยยืนนิ่งๆ จะไม่มีใครรู้เลยว่ามีช้างอยู่ตรงนั้น กว่าจะขยับออกมาจากกอไผ่ โชว์งางามๆ ได้ ก็เล่นเอาตะวันตกดิน ขอให้ฉายาอีกชื่อหนึ่งว่าพลายหน่อไม้ก็แล้วกัน ฝากเรนเจอร์ไว้ในอ้อมใจคนรักช้างทุกท่านครับ สวัสดีครับ